นี่ครับเพื่อนๆกำลังเดินทางไปบ่อตกปลาแจ๋มฟิชชิ่งพาร์คนะครับ ก็อยู่แถวอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดบุรีรัมย์นะซึ่งบุรีรัมย์จริงๆอ่ะอ่างเก็บน้ำมันมีไม่เยอะเอ้ยบ่อตกปลามันมีไม่เยอะนะ เออมันมีหลายที่แต่จริงๆก็ มันก็ไม่เยอะมากอ่ะนะเออผมไปมา สามสี่ ที่ละ แต่ว่ามันไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าลักษณะมันดูแบบยังไม่ค่อยเป็นแบบเขาเรียกนะ feeling มันยังไม่ได้นะ เออผมไม่ได้เน้นปลาตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับก็เลยชอบนะที่บรรยากาศแจ๋มฟิชชิ่งวันนี้ก็เลยจะไปนะครับ เอาอุปกรณ์ไปทดสอบทดลองนะครับมีทั้งเหยื่อโอ้มีเหยื่อตั้งห้าหกสูตรนะเดี๋ยวมาลองกันตกทั้งหน้าดินชิงหลิวสปิวนะเดี๋ยวก็มาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้จัดเต็มมากนะแน่นรถไปหมดทั้งของกินทั้งอุปกรณ์นะ เบ็ดในรถนี่โอ้โห นะ เจ็ดแปดสี่ห้าคันนะตอนนี้นะโอ้เต็มไปหมดเลย โอเคเดี๋ยวถึงแล้วเดี๋ยวจะลง อุปกรณ์วันนี้จะจริงๆมันให้ลงแค่คันเดียวเนาะเออแต่มันก็คงจะเดี๋ยวจะดูก่อนจะวนๆสับกันแต่คิดว่าวันนี้น่าจะลงคันของอ่า อาชิโนดากอนนะที่เป็นคันตีเหยื่อปลอมที่ว่าเป็น ultralight นะเบาๆนะ เวเอก็เรียกนะ action อ่อนๆนะแล้วจะลองดูว่าเวลามันตกพวกปลานิลตัวแบบไม่ใหญ่มาก feeling มันเป็นยังไงนะครับประกบกับรอกชิมาโน่นะ เอส เอ็กซ์ พัน เอฟ เอ็กซ์ พันเออโอเคป่ะเดินทางกันครับใกล้ถึงละ มาแจ่มนี่มันจะเข้าทางอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดนะครับเห็นไหม เราขับเลียบอ่างไปเลยนะ ขับเลียบอ่างไปแล้วมันก็จะมีทางให้เข้านะจริงๆอ่างเก็บน้ำห้วยตลาดก็มาตกปลาได้นะ เขาไม่ได้ห้ามคนก็จะมาตีพวกกระสูบ ตีช่อนนะที่นี่จะมีกระสูบเยอะนะ เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าวันนี้สงสัยมันเป็นวันเลือกตั้งเข้าไปกันตรงนี้ก็ถือว่าเหมาะสำหรับมาตกปลาเหมือนกันนะแถวๆบริเวณตรงที่มันเป็นอ่า เนี่ยผมจะเห็นคนเขามามาตีพวกกระสูบตีอะไรกันแถวนี้นะที่มันเป็นอ่า เป็นบัวตรงเนี้ยนะเออบรรยากาศก็ถือว่าดีมากนะครับนะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่เห็นใครมาตกปลานะ แต่ว่าไม่ค่อยเห็นใครมาตีหน้าดินที่นี่นะแบบมาตกปลาอะไรเนี้ยตีหน้าดินที่นี่ นะ ก็นั่นแหละครับอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่รู้มันได้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่เขาจะไปตีหน้าดินเขาจะไปตกกันที่ห้วยอ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะเออ ห้วยสวายนี่ไม่ค่อยไอ้ห้วยตลาดเออห้วยตลาดมันไม่ค่อยมีใครมานะเออแต่มันก็ แล้วแต่วันมากกว่านะผมว่านะครับนะ อาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่มัน อาจจะยังไม่ค่อยแบบ สวยหรือไม่ก็อาจจะไปตีที่อื่นนะมุมอื่นมากกว่าที่ไม่ใช่มุมแบบสันอ่างอย่างเงี้ยนะครับนะ ที่นี่นะถือว่าน้ำเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าปีที่แล้วเนี่ยคือในในในบ่อนี้ไม่มีน้ำเลยนะ แล้งจัดแต่ปีนี้ถือว่าเก็บน้ำได้เยอะดีนะครับเต็มความจุของตัวอ่างเลยนะครับ แต่คิดว่าปลามันไม่รู้มันโตทันหรือเปล่านะเพราะว่ามันช่วงที่มันแล้งเนี่ยปลามันหายหมดเลย นะแทบจะสูญพันธุ์ไปเลยล่ะนะในบ่อนี้นะครับ ตอนนี้มันก็เลยน้ำมันมาได้ประมาณปีกว่าแล้ว ไม่รู้มันมีตัวปลาหรือเปล่านะครับแต่ก็เห็นมีคนมาตกอยู่บ้างนะเอออ่ะ เราก็เดินทางไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะเจอป้ายแจ๋วฟิชชิ่งนะ แล้วเราก็เลี้ยวเข้าไปครับแล้วเราก็มาเจอครับ แจ๋มฟิชชิ่งพาร์คนี่ แจ๋มฟิชชิ่งพาร์คติงตังคาเฟ่เออชื่อแปลกดีเหมือนกันติงตังโอเค เดินเข้าไปจากปากทางตอนนี้ประมาณสักโลนึงก็ถึงแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค่าคันแล้วเดี๋ยวมาลงเบ็ดกันครับครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มาอยู่ที่มาตกสปิวนะ ได้เหยื่อสูตรไอ้นี่มา ได้ สั่งจากเน็ตมานะโอ้แม่งกินดีมาก แป๊บเดียวนี่กินไปสี่ห้าตัวแล้วนะ ตกสปิวนะวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง ปลานิลทั้งนั้นเลยตัวประมาณแบบ ฝ่ามือนะ เข้าตลอดนะครับนะ จริงๆก็ตกไม่เป็นหรอกนะสปิว นี่เพิ่งจะหัดตกนะ เพราะฉะนั้นก็ได้เรื่อยๆนะครับนะ วันนี้มาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นไม่รู้จะได้เยอะแค่ไหนนะครับนะเดี๋ยวมาดูกัน นะ โน่นเวียงไปละ ลงเป็นแดกลงเป็นแดก หลุดไหม ไม่หลุด
โอ้ได้อยู่ ว่าแล้วคุณไหล
โคตรได้ นี่ ได้แล้วครับ ปลานิลก็ตัวแบบไม่ใหญ่มากประมาณสามนิ้วนะ ตัวน่าจะตัวนึงไม่ถึงขีดนะครับ ได้แต่ไซส์ประมาณขนาดนี้ ไซส์ประมาณขนาดนี้ เป๊ะไปหมดเลยในกระชังนะ เออนะ ไปแล้ว โอ้นั่นกินเหยื่อผมหมดเลย กินหมดแล้ว กินดีมากเลย ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่หรอกแต่ที่นี่มันปลามันไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่นะ ส่วนใหญ่จะปลาแบบตัวเล็กจิ๋วๆมันก็เลยกลายเป็นว่า คนก็เลยไม่ค่อยชอบกันนะเพราะว่ามันนี่ ตัวมันไม่ใหญ่ บางคนเข้ามาตกแล้วมันไม่คุ้มเขาชอบแบบสายแบบเหมาบ่อ ตกได้เท่าไหร่ออกให้หมดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันได้แค่สองโลนะ มันก็จะได้น้อยนะครับแต่คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ถ้าเป็นบ่อเหมาคิดว่าคนน่าจะเยอะกว่านี้นะ ไปแล้วครับ ไม่กิน ตัวใหญ่มาแล้วโอ้มีแต่ไซส์จิ๋วหลิว ไซส์จิ๋วหลิว ประมาณนี้ฮะ ตัวจิ๋วๆแต่ผมมากลับไปปล่อยที่บ้านนะครับนะ เอาไว้ทำพันธุ์ต่อไป เดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะได้ปลาเท่าไหร่ โอเค ไปเรื่อยตอนนี้ได้ประมาณโอ้โหเยอะแล้วครับนะ เพราะว่าตกตั้งแต่เช้ามาดูกันว่าได้ปลาเยอะแค่ไหนนะครับ ฮึบเอาไปชั่งกัน โอ้โหโคตรเยอะเลยดูดิ จากกี่ตัวก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่ากี่โล มาชั่งปลาครับ เพิ่มอีกเท่าไหร่สี่โล นี่ได้สี่กิโล สรุปจ่ายเพิ่มอีกร้อยสี่สิบนะครับ เพราะว่าโลละเจ็ดสิบ <laughs> โอ้ตายละอ่ะโอเคไม่เป็นไร ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ได้มีแต่ปลานิลนะเออปลานิลน่ะได้เยอะนะครับนะ ไอ้ที่ได้แบกมากับเพื่อนเขาอีกตัวหนึ่งก็คือปลาสวายนะครับ วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ปิดจ็อบ <laughs> ตัวไม่ใหญ่นะ ตกโอ้โหได้เยอะเดี๋ยวได้ปลาเยอะมากนะปลาเยอะมาก น่าจะได้ไม่ต่ำกว่าสามสี่สามสี่สิบตัวเนาะ น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าตัวมันเล็กนะเออ ตัวมันหนึ่งตัวหนึ่งไม่น่าจะถึงขีดนะครับนะเออก็น่าจะได้ราวๆประมาณนี้แหละ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวกลับไปถึงบ้านเอาไปปล่อยไว้ในสระนะครับนะเลี้ยงทำพันธุ์ต่อไปสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ